จะออกมาเป็นอะไรเอ่ย รองเท้าครับ สิ่งที่เราขาดอันสุดท้ายก็คือแหวนนั่นเองครับ กล่องนี้ต้องแหวนครับ ถ้ากล่องนี้แหวนนี่คือผมจบอีเวนต์ได้เลยครับผม หนึ่ง สอง สาม กด แหวน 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 เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกคนครับ วันนี้อยู่ในกิจกรรมของเกมเศรษฐีประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ สำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมจี้ข้างล่างครับ เป็นจี้แปลนฟ้าปิดผนึกนะครับ ความสามารถก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม โอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะขโมยค่าผ่านทางที่ถูกคูณ มาอยู่ที่เมืองที่แพงที่สุดของเราทันทีครับ และจะไม่สามารถย้ายค่าผ่านทางที่คูณได้ครับสำหรับวิธีการหาแปลนฟ้าปิดผนึกครับ หาได้จากกิจกรรมแลกเปลี่ยนโดยการสะสมจี้รองเท้าฟุตบอล สามข้างนั่นเองครับ สามจี้ สามจี้ข้างล่างครับ สามชิ้น และก็แหวนฟุตบอลครับ อีก สามชิ้นครับ รวมเป็น หก ชิ้นก็จะสามารถแลกเป็นจี้ใหม่ได้ทันทีเลยครับ และรองเท้า สามชิ้นครับ จะสามารถเอามาแลกเป็นวิกตอรี่ได้ครับ ตัวสุ่มจี้ข้างล่างนั่นเอง แล้วก็ตัวสุ่มจี้ข้างล่างสายล้มละลายครับ ส่วนแหวนสามารถเอามาแลกเป็นแสงแห่งเกียรติยศฟุตบอลได้ครับ ประมาณนี้ครับผม ก็มาหาจี้ข้างล่างนี้กันเลยครับ ก่อนที่จะไปสุ่มผมขอมาเปิดในกล่องดองก่อนเลยนะครับ เป็นตัวสุ่มจี้ข้างล่างสุดฮิตคลาสเฮดบวกครับ อันนี้ก็ได้มานั่นเอง แว่นแดงของซากุระครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าแว่นนี้มันฮิตตรงไหนครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลจากการเข้าร่วมนะครับ โอ้ รองเท้ามาเลยครับผม รองเท้าได้มาหนึ่งชิ้นแล้วเป็นรองเท้าฟุตบอล ขาดรองเท้าอีกสองชิ้นครับ และตรงนี้ก็จะเป็นรางวัลเข้าเกมนะครับ รองเท้าชิ้นที่สองครับ ก็ขาดรองเท้าอีกหนึ่งชิ้นกับแหวนอีกสามชิ้นครับ ก็โอเคครับ มาสุ่มจี้ครั้งกันเลยครับ วันนี้มีอยู่ สี่ร้อยหกสิบเก้า เพชรครับ สุ่มครั้งที่หนึ่งครับผม ต้องการแหวนสามชิ้น รองเท้าหนึ่งชิ้นครับ มีชื่อขึ้นมาแล้วครับ ส่วนการสุ่มครั้งที่หนึ่ง แหวนมาหนึ่งชิ้นแล้วครับผม มีโอกาสได้สูงเลยครับ ตอนนี้ขาดแหวนสองแล้วก็รองเท้าอีกหนึ่งครับ สามารถเอามาแลกแสงแห่งเกียรติยศฟุตบอลได้ครับ สุ่มครั้งที่สองต่อไปเลยครับ ครั้งนี้ชื่อไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ด้วย ครั้งที่สามครับผม ครั้งนี้มีชื่อขึ้นครับ กดมาแล้ว แหวนชิ้นที่สองครับ ตอนนี้ขาดแค่อย่างละหนึ่งชิ้นครับ ทั้งแหวนทั้งรองเท้าครับ มีโอกาสจะปิดอีเวนต์สูงเลยครับ ชื่อไม่ขึ้นครับ ครั้งที่สาม มาสุ่มที่กำลังกันต่อเลยครับ เหลือ สองร้อยหกสิบเก้า เพชรสุดท้ายครับ ขาดอีกแค่หนึ่งและหนึ่งชิ้น อย่างละหนึ่งชิ้นครับ ตอนนี้เริ่มไม่ออกแล้วนั่นเอง ต่อไปครับผม ห้าสิบ เพชร ชื่อไม่ออกแล้วครับ ครั้งต่อไปครับ เริ่มจะไม่ดีครับ ก็เมื่อกี้ผมไปเล่นชนะมาครับหนึ่งครั้งแล้วก็ชนะคูณห้าเลยครับ ก็เลยได้ตั๋วสุ่มแปลนฟ้าปิดผนึกมาสองชิ้นครับ ก็ผมขาดแค่แหวนกับรองเท้าอย่างละหนึ่งชิ้นนะครับ มาลุ้นกันเลยครับผมว่าครั้งนี้ผมจะเปิดสองครั้งปิดอีเวนต์ได้เลยหรือไม่ครับ ครั้งที่หนึ่ง เพราะว่ามันการันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ จะออกมาเป็นอะไรเอ่ย รองเท้าครับ สิ่งที่เราขาดอันสุดท้ายคือแหวนนั่นเองครับ กล่องนี้ต้องแหวนครับ ถ้ากล่องนี้แหวนนี่คือผมจบอีเวนต์ได้เลยครับผม หนึ่ง สอง สาม กด แหวน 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 โอ้โห รองเท้าครับผม แต่ก็ยังไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเรายังมีอีกหนึ่งร้อยเพชรสุดท้ายครับในการสุ่มที่ครั้งนั่นเอง สองครั้งสุดท้ายครับ ครั้งที่หนึ่ง ชื่อขึ้นเถอะ โอ้โห ชื่อไม่ขึ้นครับ สุ่มครั้งสุดท้ายครับ ห้าสิบเพชร ขอแหวนออกมาครับ จากวันนี้ชื่อขึ้นแล้วครับผม ต้องลุ้นแล้วครับว่าผมจะได้แหวนหรือไม่ครับ กดอันที่หนึ่ง ขอแค่แหวนชิ้นเดียวครับ จะออกมาเป็นแหวนหรือไม่ครับ แหวนเถอะ สองชิ้นสุดท้าย โอ้ สุดยอด ผมปิดอีเวนต์ได้ครับผม สี่ร้อยหกสิบเก้า เพชรครับ ก็สามารถปิดอีเวนต์ได้พอดีเลยครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับ นี่ปิดได้แล้วแปลนฟ้าผนึกนั่นเอง คิดว่าจะไม่ได้เหมือนอีเวนท์ที่ผ่านๆมาครับ แต่ว่ากิจกรรมนี้สามารถปิดอีเวนต์ได้ครับ ก็ดูเหมือนจะไม่ยากครับ แต่ก็เกือบยากไปครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้ครั้งสุดท้ายเมื่อกี้ก็คงปิดอีเวนต์ไม่ได้ครับ แต่ก็ปิดอีเวนต์ได้แล้วผม กดรับรางวัลกันเลย แปลนฟ้าปิดผนึก รับรางวัลมาแล้วครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ หมดเวลาวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ สำหรับการได้จี้ใหม่นี้ครับ ก็รับเพชรสูงสุดถึง สามร้อย เพชรครับ ถ้าได้คลาส H ก็จะได้ หนึ่งร้อย เพชร แต่ถ้าได้ H บวก ก็จะได้ สองร้อย เพชรครับ ก็รวมเป็น สามร้อย เพชรนะครับ ผมก็จะเอามารวมให้เป็น H บวกกันเลยครับโอเคนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับผม และเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันครับ